โอเค ก็วันนี้กลับมากับเกม Stardew Valley นะผมที่จะมีการอัปเดตขึ้นมาจากผู้พัฒนาตาอิริกหรือ Concert Ape นะผมก็จะมี Coming Soon Stardew 1.6 มานะผมแปลว่าเกมนี้ยังไม่ตายนะครับ จะมีตัวเกมหลักเวอร์ชัน1.6 นะผมตอนนี้ต้องบอกว่าตัวเกมปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชัน1.5 นะผมตอนนี้อัปเดต 1.6 ใกล้จะเข้ามาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขายังไม่บอกกำหนดการนะผมโดยสิ่งที่จะเพิ่มมา1คือเทศกาลใหม่นะผมซึ่งต้องบอกว่าเทศกาลของเกมนี้จริงๆแล้วตอนนี้มีประมาณ 8 เทศกาลด้วยกันนะผมนับเป็นฤดูกาลละ 2 เทศกาลนะครับซึ่งถ้าเกิดเขาบอกว่าจะมีเทศกาลใหม่เข้ามาเนี่ยหมายความว่าเทศกาลนั้นอาจจะเพิ่มจำนวนในฤดูกาลใดฤดูกาลหนึ่งหรือเปล่านะผมเพราะว่าผมคิดว่าคงไม่น่าจะทำเทศกาลบวก1มาทุกเทศกาลไหมอย่างเช่นสมมติว่า จาก4จาก8ก็จะเป็น12ไปเลยอะไรเงี้ยผมว่ามันอาจจะเยอะเกินไปเขาอาจจะทำไม่ไหวนะผมเต็มที่อาจจะประมาณ2เทศกาลผมคิดว่าเทศกาลที่เขาน่าจะเอามาใส่เนี่ยจะเป็นฤดูร้อนกับฤดูหนาวเท่าที่ผมคิดนะ ยังไงเดี๋ยวอัปเดตเมื่อไหร่มาเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันนะผม และต่อมาเป็น new item นะผมว่า new item ใหม่ของเขาเนี่ยอาจจะหมายถึงผักใหม่หรืออาจจะเป็นไอเทมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดำเนินเกมแบบเก่าเช่นอาจจะไม่ได้มีเป็นถังหมักไวน์แบบใหม่ เครื่องทำปุ๋ยแบบใหม่อาจจะไม่ใช่ประเภทนั้นอาจจะเป็นผักใหม่นะผมเป็นไปได้สูงสุดเลยว่าจะเป็นผักใหม่นะครับพืชใหม่นะครับหรือมันอาจจะเป็นไอเทมอะไรสักอย่างที่เป็นของตกแต่งหรือของประดับบ้านนะผมเลยกลายบอกว่า new item นะผมโดยประมาณนะแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่า new fish หรือ new plant ว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นแค่สิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งประดิษฐ์นะผม และคำว่า more dialogue ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่คำว่า new นะใช้คำว่า more dialogue แปลว่าอาจจะมีคำพูดของ NPC หรือตัวละครอื่นๆมากขึ้นนะผม ก็อาจจะเป็นบทสนทนาหลังแต่งงานเป็นเนื้อเรื่องใหม่หลังแต่งงานหรือเปล่าหรือแบบว่ามี NPC ใหม่เพิ่มเข้ามาไหมแต่เขาไม่ได้บอกเลยนะว่ามี NPC ใหม่เข้ามาอันนี้อาจจะเป็นแค่ spoil patch นะผมเป็นไปได้สูงเลยว่าอาจจะมีความลับหลายๆอย่างซ่อนอยู่นับจากตรงนั้นไปนะซึ่งผมนึกไม่ออกเลยว่าจะมีคำพูดอะไรของใครใหม่นะ ถ้าเกิดจะให้นึกก็คงเป็น NPC ใหม่ NPC เก่าแต่ว่ามีคำพูดใหม่ๆอย่างเช่นอาจจะมีแบบเผยปมความลับของแต่ละคนเกี่ยวกับพ่อมดมากขึ้นเกี่ยวกับแม่มดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นจูนิโมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมเป็นไปได้สูงมากๆนะครับ และอย่างสุดท้ายคือ Secret นะผม Secret แน่นอนว่าไตลิกเนี่ยเขาชอบเรียกความลับอยู่แล้วนะผมฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีความลับแปลกๆร้อยเราคนพบเพิ่มอีกจากเดิมนะผมเพราะแกเคยบอกว่ามีความลับหลายๆอย่างที่มีอีกความลับอีกหนึ่งอย่างมั้งที่คนเล่น Stardew อาจจะยังไม่เคยเจอนะผมเขาเคยบอกมาอย่างนั้นแต่ความจริงอาจจะเจอไปแล้วก็ได้ไม่มีใครรู้นะผมเพราะแกไม่ได้บอกมาเพิ่มแล้วกันนี้นะครับถ้าเกิดมีคำว่า Secret ใหม่มาเนี่ยอาจจะมีเป็นถ้าเกิดเขาอยากจะบอกใบ้เอาอาจจะเป็นแผ่นโน้ตใหม่เพิ่มเข้ามานะผมแต่ถ้าเกิดไม่มีแผ่นโน้ตเข้ามาก็แปลว่า ความลับจริงๆรอ community หากันเองนะผมและอย่างสุดท้ายเขายังนอกเหนือจาก Secret เขามีเครื่องหมาย อะไรเอ่ย3อันติดมาด้วยแปลว่ายังไงแปลว่ามันอาจจะมีอะไรที่นอกเหนือจาก Secret ไปอีกเว้ย ก็น่าติดตามมากอาจจะเป็นในเรื่องเพื่ออิงไปยัง Haunted Chocolate หรือเปล่า น่าสนใจมากนะครับยังไงเมื่อไหร่ก็ตามที่ 1.6 ออกเดี๋ยวเราไปเจอในช่องของเราเนอะติดตามได้เลยในช่อง Stagflation แต่แบบหน้าบ๊ายบายครับ